สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า RAVEN II นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกม Open World MMO จากทางค่าย Netmarble ที่ณตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วนั่นเองท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในเกมกันครับทีนี้นะครับเรามาดูอาชีพภายในเกมกันดีกว่านะครับจะมีทั้งหมด 6 อาชีพด้วยกันนะครับน่าจะล็อกเพศมาแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับ ตัวนี้น่าจะเป็นนักเวทนะครับผมโอ้โหอลังการงานสร้างมากแม่เจ้าโว้ยนะครับนะหมุนตัวละครไม่ได้เสียดายนิดนึงนะครับ ต่อมานะครับนี่ครับนักดาบแบบนี้ นี่คือภาพกราฟิกแบบ ดูอลังการเวอร์เลยนะหมายถึงว่าในช่วงเลือกตัวละครนะ ถัดมาครับ อันนี้อาชีพอะไรอ๋อ hunter นั่นเองคุณผู้ชมครับ นี่ครับดาบโล่นะอัศวิน ผมไม่รู้ว่าอาชีพจริงๆแปลว่าอะไรนะดาบโล่อัศวินนั่นแหละนะครับ นี่ครับ อันนี้อะไรนี่ก็เวทเหรอ อ๋อเป็นเวทอีกแบบหนึ่งนะครับไอตัวแรกอะครับ ตัวแรกเนี่ย ก็เป็นเวทเหมือนกันนะ เอาสุดท้ายล่ะ assassin เหรอ อ๋ออาวุธอีกแบบหนึ่งนะครับ โอเค น่าเล่นอยู่2ตัวนะครับคือตัวนี้กับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เอาเฮ้ย ค้างเฉย เลือกตัวนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็มาดู preset นะครับคือ ภาพสวยมากนะอันนี้เล่นในมือถือเลยนะครับนะ โอเคมี preset ให้ปรับแต่งประมาณนึงนะครับแล้วก็สามารถปรับแต่งร่างกายอะไรแบบนี้สามารถปรับได้นะ ผมไม่ปรับอะไรแล้วกันนะครับเราจะไปแบบนี้แหละนะ นี่นะครับจะเป็นบรรยากาศในเกมจริงๆนะครับ นี่บรรยากาศในเกมแต่ว่าตัวนี้ยังไม่ได้เปิดกราฟิกสุดนะเดี๋ยวลองเปิดตัวกราฟิกสุดๆดูนะครับมาที่ตั้งค่าแล้วก็กราฟิกน่าจะอันนี้นะครับ ได้แค่นี้เหรอ ตัวเกมมีทั้ง mobile แล้วก็ PC เลยนะครับ การเล่นนะครับมันเป็นMMO ใช่ไหมครับเดินตาม quest เลย ธีมมันก็จะออกโทน dark ๆหน่อยนะภาพในเกมหรืออะไรแบบนี้นะเหมือนช่วงนี้เขาฮิตธีมแบบนี้กันนะครับธีมในนรกธีมอะไรแบบนี้มันจะแบบมืดมนมืดมนหน่อยนะ อ่ะตีไปโจมตีไปแบบชิลๆครับ พวกอื่นๆนะครับเหมือนกันหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดนู่นนี่นั่นนะครับการอัปเกรดตัวละครการลง dungeon ฟาร์มทรัพยากรนะครับตลาด ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับตัว map ก็ประมาณนี้ โอเคตัวเกมมีภาษาเดียวนะครับมีแค่เกาหลีเท่านั้นเองนะตอนนี้นะครับไม่มีภาษาอังกฤษไม่มีภาษาอื่นแต่อย่างใดนะครับในตอนเล่นนะ ชิวๆครับเป็น auto MMO เลยนั่นเองนะครับนะ นี่ก็ auto แบบนี้ไป จัดการให้ได้20ตัวนะสำหรับตัวมอนนะครับมุมกล้องก็ปรับด้านบนก็ได้นะหรือซูมเข้ามาใกล้ตัวละครแบบนี้ก็ได้นะถ้าอยากดูในส่วนของตัวเอฟเฟกต์ตัวละครนะครับเราก็สามารถซูมมันเข้ามาใกล้ๆแบบนี้ได้ หรือแบบนี้ได้ น่าสนใจนะ สำหรับตรงนี้นะครับ โอเค วิ่ง quest ต่อนะครับ ผ่าน quest แล้วนะครับ แล้วก็ทำการเรียนรู้ skill นะครับ นี่เรียนรู้ skill ปึ๊บ โอเคทำการติดตั้งเลยนะ เปิดใช้งาน เปิดแล้วใช่ไหมไปต่อครับผมไปกันต่อ นี่ แต่ภาพพออัดใน card capture แล้วรู้สึกมืดนะในโทรศัพท์มันโอเคนะครับ จอโทรศัพท์มันสว่างอยู่นะ แต่ว่า พอส่งภาพขึ้นอัดในคอมหรืออะไรแบบนี้นะครับ ภาพมันจะ drop ลงคุณภาพประมาณ 10-20% นะครับ ความสว่างแล้วก็กราฟิกนะ นี่โอ้ยโดนลุมว่ะ โดนลุมว่ะ เอาเรื่องไหมเนี่ย โดนลุมว่ะ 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 ใครจะแปลภาษาตัวนี้นะครับ แนะนำก็ใช้ตัว Translate แปลได้เลยนะครับนะ ผมว่า MMO ยุคนี้มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันขนาดนั้นนะครับ อาจจะมีข้อแตกต่างพวกกิจกรรมเสริม นะครับ การ summon พวกสุ่มกาชาหรืออะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ธีมในเกมนะครับ ก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละเกมนะ ที่เหลือก็วัดกันจริงๆ ก็จะเป็น auto MMO นั่นแหละท่านผู้ชมครับ
사람들을 구해야 해.
เกมมือถือนะ ถ้าเกมใน PC เดี๋ยวนี้มันก็ต่างกันเยอะนะครับ ในมือถือไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ โอเค ไปครับ บางทีอ่ะแม่งเป็นธีมแบบเดิมๆนะ แค่แบบเขาเรียกอะไรเป็นเกมเดิมอ่ะไม่เปลี่ยนธีมใหม่เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ แล้วก็มาขายเราใหม่ <laughs> ประมาณนั้นเลยนะ cutscene โอเคนะครับ แต่ผมชอบตอนหน้าเลือกตัวละครมากเลย คือแบบ เขาจัดเต็มมากเลยนะ นี่ครับ มันจะเป็นเล่นธีมเนื้อเรื่องอยู่ ไอ้ อสูรนะ โหโดนโคตรแรงเลย โอ้ยโดนครับ โดนครับ โดน โอ้ my god my god โดน โดน ธีมซอมบี้ธีมอสูรธีมอะไรวะเนี่ย อ่ะ สู้ได้ไหมนิดเดียว อีกนิดเดียว อีก6หลอดอีกนิดเดียว <laughs> อีก6หลอดนะนิดนึงของผมก็คือประมาณ6หลอดเลยนั่นเองนะผู้ชม ดูครับ โอ้โห ยาวกันไปเลยนะ นี่อีก4หลอดนะครับ3หลอดแล้วนะครับ เป็นฟิลกันไปฟิลกันไป ยาวไปพี่น้องโดนตบอีกแล้ว มันจะทำให้ยากอะไรนะ
마무리에 나가지 마.
เดี๋ยวจะมีคนถามว่าทำไมเกมมือถือมันจะมีแต่ auto นะครับ คือเกมพวก MMO อะไรแบบเนี้ย เขาพยายามทำให้มันเล่นง่ายนะครับ เล่นในมือถือแล้วก็มันมี auto ช่วยสำหรับคนที่ทำงานนะ คนที่ทำงานไม่มีเวลาเล่นนะครับ มัน
저자는 누굽니 까?
มี auto ช่วยเดิน quest ทำภารกิจหรืออะไรแบบนี้นะครับ มันช่วยแบบ ผู้เล่นแบบนี้ได้เยอะนะ ถ้าให้แบบเดินเองเหมือน Dragon Nest ที่ออกมาก่อนหน้านี้ครับ ค่อนข้างมีปัญหานะ ตอนหลังก็ต้องใส่ auto มาถ้าผมจำไม่ผิดนะ นั่นแหละนะครับ มีเกมที่แบบพอเล่นไปนานๆแล้วแบบหลายคนแบบไม่อยากเดินเองแล้วหรืออะไรแบบนี้นั่นเองผู้ชมครับ ก็คิดถึง auto MMO เหมือนเดิมนะ มันน่าจะเป็นเกมในยุคสมัยนี้ไปแล้วนั่นเองผู้ชม นี่ก็ลงมาด้านล่างได้นะครับ ก็น่าจะ preview ให้ชมกันประมาณนี้นะ บรรยากาศในเกมนะครับมุมกล้องก็แบบนี้ก็ได้นะแบบสูงๆนะครับแล้วก็ด้านขวามือตรงนี้นะครับตรงนี้เราเปิดไม่ได้นะ อันนี้เราเปิดได้แค่ตัวเมนู skill นะครับ ก็เอาจริงๆอ่ะของค่าย Netmarble ครับตัว skill แบบเนี้ยที่เป็น tier แบบเนี้ย มันคล้ายๆกันนะครับผมเห็นเกมไหนก็เป็นแบบนี้เลยนะของค่ายนี้นะ เปิดมานะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ นี่ครับ costume ตัวละครมาอีกแล้วมาอีกแล้ว <laughs> โอ้โห แต่ละตัวคือแบบเด็ดมากเลยนะ ก็แบ่งเป็นคลาสเหมือนเดิมนะครับเป็นสีๆนะอันนี้ก็น่าจะเป็น summon เอานะครับแล้วก็แต่ละอันที่เป็น skin นะครับมันก็โหดแล้วเนาะแล้วก็แน่นอนนะครับที่ขาดไปไม่ได้ของค่าย Netmarble เลยก็คือสัตว์เลี้ยง นะจะเอาสัตว์เลี้ยงแบบไหนนะครับแบ่งแบบเยอะมากนะแต่เท่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ เฮ้ย ยังเท่ครับนี่อันนี้เหมือนโจ๊กเกอร์ <laughs> ออกแบบมาซะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นของนะครับมีการตีบวกเนี่ยเดี๋ยวมีการอัปเกรดพวก skill ต่างๆนี่ครับเนี่ย มี dungeon มีตลาดเนี่ยครับตีบวกอะไรแบบนี้เดี๋ยวก็มีนะครับระบบการเพิ่มเพื่อนระบบ clan หลายๆอย่างที่แบบเราเคยเล่นใน MMO อะครับมีหมดเลยนะก็คือ ถามผมว่ามันต่างไม่ต่างกันที่ธีมกราฟิกนั่นแหละนะครับในยุคนี้นะ ก็ถ้าใครสนใจเกมแบบนี้นะครับผมก็ลองดูกันได้เลยนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ